อพยพบทที่ 31 เบซาเลลกับโอโฮลีอับ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ดูสิ เราได้เลือกเบซาเลลบุตรอุรี ผู้เป็นบุตรเฮอแห่งเผ่ายูดาห์ และเราได้ให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญา ความเข้าใจ และความรู้ในงานช่างทุกอย่าง เพื่อจะคิดออกแบบในการทำเครื่องทอง เครื่องเงิน และเครื่องทองสำริด ในการเจียระไนอัญมณีสำหรับฝังในกระเปาะ และในการแกะสลักไม้สำหรับงานช่างทุกอย่าง และนี่แน่ เราได้ตั้งผู้ช่วยคนหนึ่งให้เขา ชื่อโอโฮลีอับบุตรอาหิสมักแห่งเผ่าดาน เรายังได้ให้ทักษะแก่ช่างฝีมือทุกคน เพื่อพวกเขาจะทำงานทุกอย่างที่เราได้สั่งเจ้า คือเต็นท์นัดพบ หีบแห่งสักขีพยาน และพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่บนหีบแห่งสักขีพยาน และเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับเต็นท์ โต๊ะกับเครื่องใช้สำหรับโต๊ะ คันประทีปบริสุทธิ์กับเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับคันประทีป และแท่นเผาเครื่องหอม แท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวกับเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่น อ่างกับฐานรอง เสื้อเย็บด้วยฝีมือประณีต คือเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ของอาโรนปุโรหิต และเสื้อตำแหน่งของบุตรของเขา เพื่อจะได้สวมขณะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งปุโรหิต และน้ำมันเจิมกับเครื่องหอมสำหรับสถานศักดิ์สิทธิ์ ให้พวกเขาทำตามทุกอย่างที่เราสั่งเจ้า พระบัญญัติเกี่ยวกับวันสะบาโต พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงสั่งชนชาติอิสราเอลว่า จงรักษาวันสะบาโตของเราไว้ เพราะนี่จะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับพวกเจ้า ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า เพื่อจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ผู้ชำระเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์ พวกเจ้าจงรักษาวันสะบาโต เพราะเป็นวันบริสุทธิ์สำหรับพวกเจ้า ผู้ใดทำให้วันนั้นเป็นมลทิน จะต้องถูกลงโทษถึงตายอย่างแน่นอน ถ้าผู้ใดทำงานใดๆในวันนั้น ผู้นั้นต้องถูกตัดออกจากการเป็นประชากรของเรา จงทำงาน6 วัน แต่ในวันที่7เป็นวันสะบาโตสำหรับหยุดพัก เป็นวันบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ทุกคนที่ทำงานในวันสะบาโตนั้นต้องถูกลงโทษถึงตายอย่างแน่นอน ดังนั้นชนชาติอิสราเอลจึงรักษาวันสะบาโตตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา เป็นพันธสัญญาเนืองนิต เป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับชนชาติอิสราเอลเป็นนิจว่า ใน6 วัน พระยาเวห์ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก แต่ในวันที่7ทรงหยุดพักและหย่อนพระทัย แผ่นศิลาพระโอวาท เมื่อพระองค์ตรัสกับโมเสสบนภูเขาซีนายเสร็จแล้ว จึงประทานแผ่นพระโอวาท2 แผ่น เป็นแผ่นศิลาจารึกด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้า อพยพบทที่ 32 โคทองคำ เมื่อประชาชนเห็นโมเสสล่าช้าอยู่ไม่ลงมาจากภูเขาจึงพากันมาหาอาโรนกล่าวว่าจงลุกขึ้นสร้างพระให้เราซึ่งจะนำหน้าเราเพราะว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำเราออกมาจากแผ่นดินอียิปต์เราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรไปแล้วอาโรนจึงกล่าวกับพวกเขาว่าจงปลดตุ้มหูทองจากหูภรรยาและหูบุตรชายหญิงของเจ้าทั้งหลายแล้วนำมาให้เราเถิดประชาชนทั้งหมดจึงปลดตุ้มหูทองจากหูของตนมามอบให้อาโรนเมื่ออาโรนได้ทองคำจากพวกเขาแล้วจึงใช้เครื่องมือหล่อทองคำเป็นรูปโคหนุ่มแล้วเขาทั้งหลายประกาศว่าโออิสราเอลสิ่งเหล่านี้แหละเป็นพระของเจ้าซึ่งนำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์เมื่ออาโรนเห็นดังนั้นแล้วจึงสร้างแท่นบูชาไว้ตรงหน้ารูปโคนั้นแล้วอาโรนประกาศว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติพระยาเวห์รุ่งขึ้นพวกเขาก็ลุกขึ้นแต่เช้าถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและนำเครื่องสันติบูชามาประชาชนก็นั่งลงกินและดื่มแล้วก็ลุกขึ้นทำสิ่งที่น่าบัดสีต่อกันพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเจ้าจงลงไปทันทีเพราะว่าประชากรของเจ้าซึ่งเจ้าได้นำออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้นได้ทำเรื่องเสื่อมเสียพวกเขาได้หันจากทางซึ่งเราบัญชาเขาไว้นั้นอย่างรวดเร็วคือได้หล่อรูปโคขึ้นสำหรับตนและกราบไหว้และถวายสัตวบูชาแก่รูปนั้นและกล่าวว่าโออิสราเอลสิ่งเหล่านี้แหละเป็นพระของเจ้าซึ่งนำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ และพระยาเวห์ยังตรัสกับข้าพเจ้าว่าเราได้เห็นชนชาตินี้แล้วและดูสิเขาเป็นชนชาติที่หัวแข็งบัดนี้ขออย่ายับยั้งเราเพื่อความโกรธของเราจะเดือดพรุ่งขึ้นต่อพวกเขาและเพื่อเราจะทำลายเขาทั้งหลายเสียส่วนเจ้าเราจะให้เป็นชนชาติใหญ่แต่โมเสสกราบทูลวิงวอนพระยาเวห์พระเจ้าของท่านว่าข้าแต่พระยาเวห์ทำไมพระองค์จึงกริ้วยิ่งนักต่อประชากรของพระองค์ซึ่งทรงนำออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่และด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์เล่า ทำไมโปรดให้คนอียิปต์กล่าวว่าพระองค์ทรงนำพวกเขาออกมาเพื่อจะทรงทำร้ายพวกเขา เพื่อจะทรงประหารพวกเขาที่ภูเขาและทำลายพวกเขาเสียจากแผ่นดินขอพระองค์ทรงหันกลับจากพระพิโรธอันแรงกล้าและขอเปลี่ยนพระทัยอย่าทำอันตรายประชากรของพระองค์ขอทรงระลึกถึงอับราฮัม อิสอัค และอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์พระองค์เองทรงปฏิญาณกับเขาเหล่านั้นว่าเราจะให้เชื้อสายของเจ้าทั้งหลายทวีขึ้นเหมือนดังดวงดาวในท้องฟ้าและเราจะยกแผ่นดินนี้ทั้งหมดที่เราสัญญาให้แก่เชื้อสายของพวกเจ้า และพวกเขาจะรับไว้เป็นมรดกตลอดไป แล้วพระยาเวห์จึงเปลี่ยนพระทัยไม่ทรงทำอันตรายประชากรของพระองค์อย่างที่มีพระดำริไว้แก่ประชากรของพระองค์โมเสสก็กลับลงมาจากภูเขาถือแผ่นศิลาพระโอวาทสองแผ่นซึ่งจารึกทั้งสองด้านจารึกทั้งด้านนี้และด้านนั้นแผ่นศิลาทั้งสองแผ่นเป็นพระราชกิจของพระเจ้าและอักษรที่จารึกนั้นเป็นลายพระหัตถ์ของพระเจ้าสลักไว้บนแผ่นศิลานั้นเมื่อโยชูวาได้ยินเสียงประชาชนอื้ออึงอยู่เขาจึงเรียนโมเสสว่ามีเสียงสงครามในค่ายแต่โมเสสตอบว่านั่นไม่ใช่เสียงร้องของผู้ชนะและไม่ใช่เสียงร้องของผู้แพ้แต่เป็นเสียงร้องเพลงกันที่เราได้ยินพอโมเสสเข้ามาใกล้ค่ายได้เห็นรูปโคและคนเต้นรำโทสะของโมเสสก็เดือดพรุ่งขึ้นท่านโยนแผ่นศิลาในมือทิ้งตกแตกเสียที่เชิงภูเขานั่นเองแล้วท่านเอารูปโคที่พวกเขาทำไว้ไปเผาเสียและบดเป็นผงโรยลงในน้ำและบังคับให้คนอิสราเอลดื่มโมเสสจึงถามอาโรนว่าประชาชนนี้ทำอะไรแก่ท่านเล่าท่านจึงนำบาปใหญ่นี้มาสู่พวกเขา อาโรนตอบว่าอย่าให้ความโกรธของเจ้านายของข้าเดือดพรุ่งขึ้นเลยท่านก็รู้จักประชาชนพวกนี้แล้วว่าพวกเขาเอนเอียงไปในทางชั่วพวกเขามากล่าวกับข้าว่าขอสร้างพระให้เราซึ่งจะนำหน้าเราด้วยว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำเราออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้นเราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรไปแล้ว แล้วข้าตอบพวกเขาว่าใครมีทองคำให้ปลดออกมาพวกเขาก็มอบทองคำให้ข้าแล้วข้าก็โยนลงไปในไฟแล้วโคนี้ก็ออกมาเมื่อโมเสสเห็นประชาชนเตลิดไปเพราะอาโรนปล่อยเขาทั้งหลายให้เตลิดไปจนพวกเขาถูกพวกศัตรูเย้ยหยันแล้วโมเสสยืนอยู่ที่ประตูค่ายร้องว่าใครอยู่ฝ่ายพระยาเวห์จงมาหาเราเถิด คนเลวีทั้งหมดก็มาหาโมเสสพร้อมกัน โมเสสจึงกล่าวกับพวกเขาว่าพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าแต่ละคนจงเหน็บดาบแนบกายและไปมาตามประตูค่ายแล้วแต่ละคนจงฆ่าพี่น้องและมิตรสหายอีกทั้งเพื่อนบ้านของตัวเอง คนเลวีก็ทำตามที่โมเสสสั่งและประชาชนประมาณ 3,000 คนตายลงในวันนั้น แล้วโมเสสกล่าวว่าในวันนี้ท่านทั้งหลายจงสถาปนาตัวเองรับใช้พระยาเวห์แต่ละคนจงสู้รบกับบุตรและพี่น้องของตนเพื่อวันนี้พระองค์จะทรงอวยพรท่านทั้งหลาย วันรุ่งขึ้นโมเสสจึงกล่าวกับประชาชนว่าท่านทั้งหลายได้ทำบาปใหญ่หลวงแต่บัดนี้เราจะขึ้นไปเข้าเฝ้าพระยาเวห์บางทีเราจะลบมลทินบาปของพวกท่านได้โมเสสจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระยาเวห์กราบทูลว่าอนิจจาประชากรนี้ทำบาปใหญ่หลวงพวกเขาสร้างพระด้วยทองคำสำหรับตัวเองแต่บัดนี้ขอพระองค์โปรดยกโทษบาปของพวกเขามิฉะนั้นขอพระองค์ทรงลบชื่อของข้าพระองค์เสียจากหนังสือที่พระองค์ทรงจดไว้พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าผู้ใดทำบาปต่อเราเราก็จะลบชื่อผู้นั้นจากหนังสือของเรา บัดนี้จงไปเถิดนำประชากรไปยังที่ซึ่งเราบอกแก่เจ้าแล้วนี่แน่ทูตของเราจะนำหน้าเจ้าแต่ว่าในวันที่เราจะลงโทษนั้นเราจะลงโทษพวกเขาเพราะบาปของพวกเขา พระยาเวห์ทรงบันดาลให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นกับประชากรเพราะพวกเขาทำรูปโคหนุ่มซึ่งอาโรนทำนั้น อพยพบทที่ 33 พระบัญชาให้ออกจากซีนาย พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงขึ้นไปจากที่นี่เจ้ากับประชากรซึ่งเจ้านำขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ไปยังแผ่นดินซึ่งเราปฏิญาณกับอับราฮัมกับอิสอัคและกับยาโคบว่าเราจะให้แผ่นดินนั้นแก่เชื้อสายของเจ้าเราจะใช้ทูตองค์หนึ่งนำหน้าเจ้าไปและเราจะไล่คนคานาอันคนอาโมไรต์คนฮิตไทต์คนเปริซีคนฮีไวต์และคนเยบูสออกไปเสียจงขึ้นไปยังแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์แต่เราจะไม่ขึ้นไปกับพวกเจ้าเกรงว่าเราจะทำลายล้างพวกเจ้าเสียกลางทางเพราะว่าพวกเจ้าเป็นชนชาติที่หัวแข็ง เมื่อประชาชนได้ยินข่าวร้ายนี้พวกเขาก็เป็นทุกข์ยิ่งนัก และไม่มีใครใส่เครื่องประดับเลยเพราะพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายเป็นชนชาติที่หัวแข็งถ้าเราจะขึ้นไปกับเจ้าเพียงครู่เดียวเราก็จะทำลายล้างเจ้าเสียและบัดนี้จงถอดเครื่องประดับออกเสียเพื่อเราจะรู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรกับเจ้าดี ดังนั้นชนชาติอิสราเอลจึงถอดเครื่องประดับออกตั้งแต่ตอนที่อยู่แถบภูเขาโฮเรเป็นต้นมา บนศิลาที่ เต็นท์นัดพบ โมเสสเคยตั้งเต็นท์หลังหนึ่งไว้ข้างนอกไกลจากค่ายและเรียกว่าเต็นท์นัดพบต่อมาทุกคนที่ปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระยาเวห์ก็มักจะออกไปยังเต็นท์นัดพบ ซึ่งตั้งอยู่นอกค่ายและเมื่อไรที่โมเสสออกไปยังเต็นท์นั้นประชาชนทุกคนก็จะลุกขึ้นยืนอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตนมองดูโมเสสจนท่านเข้าไปในเต็นท์เมื่อโมเสสเข้าไปในเต็นท์แล้วเสาเมฆก็ลอยมาตั้งอยู่ที่ประตูเต็นท์และพระองค์ก็ตรัสกับโมเสสเมื่อไรที่ประชาชนทั้งหมดเห็นเสาเมฆนั้นตั้งอยู่ที่ประตูเต็นท์พวกเขาก็จะลุกขึ้นและนมัสการอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตน พระยาเวห์เคยตรัสกับโมเสส2 ต่อ 2เหมือนมิตรสหายสนทนากัน แล้วโมเสสก็กลับไปยังค่ายแต่ผู้รับใช้หนุ่มของท่านคือโยชูวาบุตรนูนไม่ได้ออกไปจากเต็นท์ คำทูลวิงวอนของโมเสส โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่าดูสิพระองค์ตรัสสั่งข้าพระองค์ว่าจงนำประชากรนี้ขึ้นไป แต่พระองค์ไม่ได้ทรงแจ้งให้ข้าพระองค์ทราบว่าจะใช้ใครขึ้นไปกับข้าพระองค์ พระองค์เองยังตรัสว่าเรารู้จักชื่อของเจ้า และเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของเราด้วย และบัดนี้ถ้าข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์แล้ว ขอโปรดสำแดงพระมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะรู้จักพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ และขอทรงนับชนชาตินี้เป็นประชากรของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าเราเองจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้พัก แล้วโมเสสจึงกราบทูลพระองค์ว่า ถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปกับข้าพระองค์ ก็ขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์ขึ้นไปจากที่นี่เลย ทำอย่างไรใครๆจะทราบได้ว่า ข้าพระองค์และประชากรของพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์แล้ว นอกจากพระองค์จะเสด็จไปกับพวกข้าพระองค์ด้วยไม่ใช่หรือ ดังนั้นข้าพระองค์และประชากรของพระองค์จึงแตกต่างจากชนชาติอื่นๆทั่วโลก พระยาเวห์ตรัสตอบโมเสสว่า สิ่งที่เจ้าขอนั้นเราจะทำให้ เพราะว่าเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของเราแล้ว และเรารู้จักชื่อของเจ้า โมเสสจึงกราบทูลว่า ขอทรงสำแดงพระสิริของพระองค์แก่ข้าพระองค์เถิด พระองค์จึงตรัสตอบว่า เราจะให้คุณความดีทั้งสิ้นของเราประจักษ์แจ้งต่อหน้าเจ้า และเราจะประกาศนามของยาเวห์ต่อหน้าเจ้า เราประสงค์จะโปรดปรานผู้ใดก็จะโปรดปรานผู้นั้น และเราประสงค์จะเมตตาผู้ใด เราก็จะเมตตาผู้นั้น พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าจะเห็นหน้าของเราไม่ได้ เพราะมนุษย์เห็นหน้าเราแล้วจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ พระยาเวห์ตรัสอีกว่า ดูสิ มีที่แห่งหนึ่งอยู่ใกล้เรา เจ้าจงไปยืนอยู่บนศิลานั้น แล้วขณะเมื่อพระสิริของเรากำลังผ่านไป เราจะซ่อนเจ้าไว้ในซอกหิน และจะบังเจ้าไว้ด้วยมือเราจนกว่าเราจะผ่านไป เมื่อเราเอามือของเราออกแล้ว เจ้าจะเห็นหลังของเรา แต่หน้าของเราเจ้าจะไม่ได้เห็น